หลินเว่ยเว่ยยิ้มตกลงตามนี้เราจะกลับไปฉลองที่บ้านเช่าเพื่อเป็นการให้รางวัลทุกคนข้าอนุญาตให้สั่งอาหารที่อยากกินที่สุดได้คนละอย่าง เมิ่งจิงหงชิงพูดก่อนทันทีข้าอยากกินปลากระรอกทอดราดซอสเปรี้ยวหวานถ้าไม่มีปลากระรอกก็เอาปลาชนิดอื่นมาแทนได้ หลินจือเหยียนขมวดคิ้วถ้าเช่นนั้นก็ต้องหาซื้อปลาให้ได้ก่อนถึงจะทำได้ บังเอิญมากเช้านี้ข้าเพิ่งเจอพ่อค้าขายปลาที่ตลาดปลากระรอกทอดราดซอสเปรี้ยวหวานผ่านในที่สุดปลาที่หลินเว่ยเว่ยใส่ไว้ในห้วงมิติน้ำผู้วิญญาณก็ได้ใช้งานอีกเดี๋ยวตอนเอาออกมาก็จะยังแข็งอยู่และมันก็อธิบายยาก นางตัดสินใจแล้วว่าจะทำให้ห้องครัวเป็นเขตหวงห้ามนอกจากตนแล้วคนอื่นห้ามเข้าเด็ดขาด เพิงยูเหยียนก็สั่งหมูตรงพอที่ชอบกินเขาบีบก้อนเนื้อบริเวณหน้าท้องของตนช่วงนี้เพราะยุ่งอยู่กับการสอบจึงดูเหมือนจะผอมลงกินเนื้อเพิ่มอีกนิดหน่อยก็คงไม่มีปัญหาหรอกกระมัง แต่ท่านแม่เคยเตือนเขาว่าพอเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วก็ถึงเวลาที่เขาจะแต่งงาน ดังนั้นจะกินจนตัวบวมเกินไปไม่ได้อย่างนั้นเจ้าสาวจะรังเกียจแต่เฉียงเอ๋ออาจไม่ชอบให้เขาผอมก็ได้ ได้ค่าให้ร้านขายเนื้อเก็บหมูสามชั้นอย่างดีไว้ให้แล้วประเดี๋ยวค่อยไปเอาหลินเว่ยเว่ยคิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องยาก หลิวจงเทียนสั่งหัวสิงโตน้ำแดงแม้แต่อย่างยี่หรานที่เพิ่งไข้ขึ้นเมื่อครู่ก็สั่งมันเทศเคลือบน้ำเชื่อมเจ้าหมอนี่ชอบกินของหวาน ถึงตาข้าแล้วหลินจือเหยียนแทบอดทนไม่ไหวข้าอยากกินเบอร์เกอร์ลาสอง เขาบังเอิญได้ยินชื่ออาหารชนิดนี้จากปากพี่รองและอยากกินมาโดยตลอดแต่ก็ไม่มีโอกาสน้อยครั้งที่พี่รองจะให้สั่งอาหารได้จึงเป็นธรรมดาที่เขาจะคว้าโอกาสนี้ไว้ เขาเพิ่งพูดชื่ออาหารเสร็จก็โดนตบเข้าที่ศีรษะทันทีเบอร์เกอร์ลาอะไรรู้หรือไม่ว่าแม่ครัวไม่อาจทำอาหารโดยมีแค่ข้าวข้าจะไปหาเนื้อลาจากไหนหรือต้องซื้อลามาเชือดสด หลินจือเหยียนเศร้าทันทีสุดท้ายต้องยอมจำนนถ้าเช่นนั้นก็ได้พี่รองทำอะไรข้าก็กินได้หมดของที่ผลิตโดยพี่รองต้องเป็นของดีแน่นอนของที่พี่รองทำต้องอร่อยมาก แบบนี้ค่อยว่าไปอย่างหลินเว่ยเว่ยยิ้มด้วยความพึงพอใจแต่คนอื่นส่งสายตาดูแคลนให้เขาคนช่างประจบ หลินจือเหยียนมองตอบพวกเจ้าไม่ใช่คนช่างประจบข้าก็ทำตามพวกเจ้าทั้งนั้น เมิ่งจิงหงและหลิวจงเทียนหันมามองหน้ากันแล้วรีบละสายตาดูแคลนออกจากตัวหลินจือเหยียนเพราะหลังจากเห็นสีหน้าของกันและกันแล้วก็รู้ทันทีว่าตนก็ช่างประจบจริงๆหลินเว่ยเว่ยหันไปมองเจียงโม่หานที่ไม่พูดไม่จามาโดยตลอดบัณฑิตน้อยเจ้าอยากกินอะไรพูดมาได้เลยแม้จะเป็นเนื้อมังกรบนฟากฟ้าข้าก็จะคิดหาวิธีทำให้เจ้าเหตุผลที่นางกล้าพูดจาโอ้อวดขนาดนี้เพราะเก็บนกขี้บ่นเฮเซลบ่นไว้ในห้วงมิติสองตัวเก็บแบบยังมีชีวิตอยู่ด้วย พอหลินจือเหยียนได้ยินแบบนั้นก็รีบประท้วงทันทีพี่รองท่านสองมาตรฐานเหตุใดเขาได้ทุกอย่างแต่ข้าอยากกินเนื้อลากลับไม่ได้ เหลวไหลก็เพราะเขาเป็นว่าที่คู่ชีวิตของข้าในอีกตลอดครึ่งชีวิตที่เหลือส่วนเจ้าเป็นอะไรหลินเว่ยเว่ยไม่ปกปิดความลำเอียงแม้แต่น้อยมีคู่มั่นดีขนาดนี้ก็ต้องตามใจและเอาใจเป็นธรรมดาอยู่แล้วต้องทำให้เขาไม่อยากไปจากนางแม้แต่ก้าวเดียว หลินจือเหยียนมุ้ยปากหากท่านไม่ออกเรือนข้าก็เป็นครึ่งชีวิตที่เหลือ เลิกเพ้อฝันหลินเว่ยเว่ยพูดขัดเขาทันทีในเพลงก็ร้องเอาไว้แล้วว่านกสีเชเวียน้อยหางยาวแต่งภรรยาแล้วลืมแม่แม้แต่แม่ยังลืมได้แล้วนับประสาอะไรกับน้องชายอย่างเจ้าอีกอย่างมีคู่มั่นดีขนาดนี้จะไม่แต่งได้อย่างไรเห็นข้าโง่หรือไร หลิวจงเทียนรีบดึงตัวหลินจือเหยียนที่มีสีหน้าบูดบึ้งไปกระซิบว่าเจ้าพูดให้น้อยหน่อยท่านแม่ของข้าบอกว่าเวลาคุยกับสตรีจะใช้เหตุผลไม่ได้ต้องตามใจและเอาใจไม่อย่างนั้นเจ้าได้เห็นดีกับนางแน่ หลินเว่ยเว่ยได้ยินที่เขาพูดจึงพยักหน้าเห็นด้วยทันทีใช่ฟังที่พวกผู้ใหญ่สอนไว้ให้ดีไม่ผิดแน่บัณฑิตน้อยเจ้ายังไม่ได้บอกเลยว่าอยากกินอะไร